ໂລ สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับตาอีกแล้วเนาะ จากช่อง NITAR Channel มื้อนี้กะมากับน้อยอีกแล้ว มื้อนี้จะพามาเบิ่งตลาดกลางคืนสีหอมเนาะ เพราะว่าได้ยินเพิ่นว่ามีฮ้านใหม่เขามาเปิดใหม่หลายเนาะ อยู่ในตลาดกลางคืนนี่เนาะ เดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งว่าจะแตกต่างจากแต่ก่อนบ่ มีฮ้านหยังแน่มาเปิดใหม่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลย นี่เฮาก็จะเข้าฮ่อมทำอิด อันนี้ก็จะเป็นฮ้านขนม นี่ อันนี้หยังเกาะ ปอเปี๊ยะทอด ปอเปี๊ยะเนาะ แล้วก็ขนมอันนี้ อุ้ย คืออันพิซซ่าเลย แล้วก็มีอันนี้ เพิ่นเอิ้นขนมจูโรส <laughs> ฮ้านเพิ่นก็งาม มีขนมอันนี้นำ เป็นขนมจีนเนาะ อันละ 1,000 กีบ ป้า 1,000 กีบ อันละ 1,000 อันละ 1,000 2,000 3,000 อุ้ย อุ้ย น้อย <laughs> เป็นตาแซ่บแฮง เดี๋ยวเฮาต้องได้ลองว่ะ เลือกเอาเลย
อันนี้ อันนี้ไหม มีบ่นี่
มีอันโตอันที่ว่าเป็นอันอิหยังเกาะ เป็นคือหม่าล่านะ แต่ว่าเป็นอันหนวดปลาหมึก อันตัวนี้ นี่มีหลายอันทุกคน เด้ เป็นแบบขนม อันนี้ก็มี
ขนมหวาน
เอาแต่เท่านี้ก็ได้ เอาไปลองซิมเบิ่ง เป็นเท่าใดอ้าย จ่ายเงินทั้งเบิดเป็นห้าเนาะ อันนี้ 5 1 6 7 8 9 เป็น 9,000 กีบ ขอบใจ ไป ตัวนี้ก็จะเป็นทอดปลาเส้นเนาะ เส้น 25,000 นี่ปลาเส้นเจ้าดัง ไป เฮาไป น้อย มะเขือ <laughs> หอย เพิ่นก็จะเฮ็ดให้สดๆ แบบนี้เลย อันหนึ่งเท่าใดสาว
50,000 ใส่ซี้นหมู
โอ้ มีซี้นหมูซะด้วย นี่ แล้วเพิ่นก็จะมาปิ้งให้แบบนี้เนาะ 50,000 กีบ ไป เดี๋ยวไปแล้วเฮาจั่งมาเบิ่งทางในกัน ตัวนี้ก็จะเป็น ว้าว ทอดไข่ปลาหมึกตัวนี้ มีหมากไม้สกัดสดนำ นี่มีหลายอย่างแฮง อันนี้จะเป็นไมโลเนาะ ทาดไข่ ตัวนี้จะเป็นไส้กรอกอีสานเนาะ ขายจั่งใดนี่นะผู้สาว อันบ่วงหนึ่งหวะ อ๋อ ชุดหนึ่ง อ๋อ ชุดหนึ่ง 25,000 กีบ นี่เพิ่นก็จะมีแบบเป็นอันเครื่องเคียงแบบนี้ให้เนาะ มีผัก มีหมากเผ็ด เดี๋ยวนี้ให้พร้อม 25,000 กีบ อันนี้ก็ฮ้านมาใหม่อีกแล้ว เป็นฮ้านเกี๊ยวซ่า เชฟดัง <laughs> สบายดี นี่มีอันสามหน้า มีอันนี้แม่นอิหยัง ตัวนี้หน้าหยัง
มันจะเป็นหน้าพิซซ่าญี่ปุ่น
อ๋อ พิซซ่าญี่ปุ่น อันนี้
ท็อปปิ้งก็จะมีปลาแห้ง สาหร่าย แล้วก็ซอสใส่
โอ้ มีหลายหน้าเนาะ ตัวนี้ก็ฮ้านใหม่คือกันเด้อ เพิ่นมาเปิด นี่ เดี๋ยวเราจะไป อันนี้ก็จะเป็นซูชิ
ซูชิเด้อ
โดย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอาหารพร้อมกินเนาะ มันจะมีข้าวผัด คั่ว อิหยังต่างๆ เนาะ ทางหลังก็จะเป็นฮ้านเคสเนาะ ฮ้านเคสโทรศัพท์อิหยังต่างๆ ติดกันแตกก็มีอยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นฮ้านกิฟต์ช็อป มีเครื่องใช้หลายอย่าง อันนี้ก็จะเป็นอิหยัง หม่าล่าเนาะ หม่าล่า อันนี้ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ โดย บาร์บีคิว อันนี้กะเพราพร้อมกินเนาะ กะเพราเจ้าดัง อันนี้กะฮ้านนมเหมียวเนาะ ฮ้านดังในสีหอม นี่เป็นตาแซ่บแฮง แม่ค้าก็งามนะคะ อาหารเกาหลีก็มีเด้อ เป็นต็อกบกกี เฮลโล ผู้สาว <laughs> อันนี้พร้อม ทางนี้ก็เป็นหมากไม้เนาะ <laughs> กับหนึ่งเท่าใดนะแม่ กับหนึ่ง 15,000 กีบ นี่ อันนี้ 35 หมากม่วงเพิ่นเฮ็ดก็จะเฮ็ดเป็นแพ็คให้เนาะ มีแจ่วพร้อม 15,000 กีบ นี่ อันนี้ก็เป็นปลาหมึก แล้วก็มาปิ้ง ตัวนี้เพิ่นก็จะให้เฮาเลือกเนาะ เอาปลาหมึกอยู่ຫັ້น แล้วเพิ่นก็ เฮาเลือกแล้ว แล้วเพิ่นก็จะเอามาปิ้งอยู่ข้างหลังเฮาเนาะ ปิ้งให้สดๆ ร้อนๆ เลย อันนี้ก็จะเป็นยำจีน มีหลายอย่างให้เฮาเลือก ไป อันนี้อันอิหยังเกาะ
ปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋สเปนมินิ ตัวนี้ก็ฮ้านดังคือกันเนาะ เพิ่นก็จะทอด คั้นแป้งแล้วก็ทอดสดๆ ใหม่ๆ ให้เลย แล้วเพิ่นก็จะมาใส่นี่ ตัวนี้เฮาสามารถเลือกผงใส่นำได้เนาะ ว่ามีหม่าล่า ปาปริก้า แล้วก็บาร์บีคิว แล้วก็ชีส แล้วก็หยังอีก สาหร่ายเนาะ เฮาก็สามารถเลือกได้ แล้วเพิ่นก็จะมาสั่นให้ เดี๋ยวเฮาเบิ่ง พาเบิ่งเพิ่นสั่น <laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็จะตักผงใส่ แล้วก็เช็ค เต้นพร้อม เต้นพร้อม <laughs> เด้เนาะ ต้องเอิ้นปาท่องโก๋เช็ค <laughs> แล้วเพิ่นก็สิถอกใส่ถุงให้แบบนี้ นี่ แล้วก็พร้อมกิน เอาบ่น้อย เฮาเอาแน่ เฮายังบ่ได้ลองสาหร่ายบ่
สาหร่าย
ปนกันก็ได้บ่เอื้อย
ได้สองอย่าง
ได้สองอย่างเนาะ เอาให้เฮาแน่ 10,000 ก็ได้ เอาอีหยังน้อย
สาหร่าย
เฮาก็จะมากินอันนี้เนาะ มานี่เท่าไหร่ต้องได้กินอันนี้ เพราะว่าแซ่บ เอาสาหร่ายกับอัน เอาหยัง เอาปาปริก้าก็ได้ ค่ะ คุณเชฟ นี่ ก็จะถอกใส่ถุง ได้แล้ว จ่ายเงินเพิ่นแน่
จ่ายเงิน
พอดีอ่ะ ขอบใจ ให้น้องน้อยกินโซ แซ่บบ่ ฮ้อน
กรอบเนาะ
แซ่บบ่ นี่ฮะ นี่ก็จะมีเป็นเป๊ปซี่เนาะ เป็นเป๊ปซี่วุ้น แล้วก็มีต้มหอย ผู้ใดที่ว่าอยากกินต้มหอยอิหยังซี้นะ ค้านต้มอิหยังซี้ก็มี เพิ่นมีเด้อ เพิ่นต้มให้โดยเฉพาะ แล้วก็มีแจ่วให้นำ ต้องมาลอง โอ้ย อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวเนาะ มะพร้าวสด เพิ่นขายให้เป็นหน่วยแบบนี้เลย
โอเค ได้ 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 คิดว่าสิกินแบบเพียวๆ
ใช่ ຈາກທີ່ເຮົາເລາະມາເມື່ອກີ້ເນາະ ກະຖືว่ามีร้านใหม่เนาะ ເຂົ້າມาเปิดหลายเนาะ ก็คือแบบบ่คุ้นหน้าคุ้นตา แบบร้านใหม่เข้ามาเปิดเพิ่มคือหลายแฮง เดี๋ยวเฮามาเลาะเบิ่งต่อว่าจะมีร้านใดอีกแหน่ อันนี้ก็จะเป็นข้าวพร้อมกินเนาะ ข้าวกล่องทุกอย่าง 13,000 กีบ นี่จะมี
สองอัน 25 ก็ได้
อ๋อ เห็นบ่ มีอันหนึ่ง 13 สองอัน 25 แม่นบ่ มีข้าวกะเพราพร้อม แล้วก็ข้าวไข่เจียว ข้าวมันไก่ อีหยังก็มีเด้อ เป็นหมี่อีหยังก็มี อุ้ย ถือว่าโอเคเด้นี่ นี่ ผู้สาวขายซะด้วย <laughs> ต้องได้ลองแล้ว ต่อมาก็จะเป็นร้านหมากส้มเนาะ มีหมากละแซงดอง หมากต้องดอง หมากม่วง อีหยังต่างๆ นี่มีแต่โตเป็นตาแซ่บ มีสตรอเบอรี่นำ มะขามนี่ เป็นไง เป็นตาแซ่บ ทีเด็ดก็คืออยู่นี่เนาะ แจ่วเพิ่น มีแจ่วเพิ่นเป็นตาแซ่บแฮง นี่ มียำหมากม่วงซะด้วย หลายคนเนาะ คือแบบว่าค่ำแล้วซอกกินแบบส้มหั้นยากแฮง ต้องมาสีหอมเนาะ เพิ่นมีครบเลย ทั้งแจ่วกะเด็ด แล้วก็มีอันให้เฮาเลือกหลายอย่างเนาะ หมากส้ม ไป เดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งร้านใหม่ อันนี้ก็หมายกะร้านทาโกยากิเนาะ นี่ ของเพิ่นก็มีหลายอย่างเนาะ มีแฮม ไส้กรอก ปูอัด กุ้ง อีหยังต่างๆ ชีส สาหร่าย ป้ายพี่ปิ้น ป้ายปิ้น
ป้ายปิ้น
ป้ายปิ้น <laughs> กุ้งเป็นกั้งแล้ววันนี้นะ นี่มาอุดหนุนได้ ฝั่งนี้ก็เป็นอันประเภททอด มีทอด อันนี้นำ นี่เป็นตาแซ่บแฮง เป็นกับแกล้มเนาะตัวนี้ มีไข่ลูกนำ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ เอาไหม เอาบ่ <laughs> มักบ่
มัก มัก
อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นตุ๋น อันนี้ก็เป็นอันสาหร่ายเนาะ สาหร่ายพวงองุ่นตัวนี้ อันนี้เป็นปิ้ง อิหยัง ปิ้งแซลมอน มันก็จะปิ้งใส่เตาแบบนี้เลย ปิ้งแซลมอนแซ่บสีหอม <laughs> ตัวนี้ก็เป็นไส้กรอก จะมีเครื่องเคียงให้พร้อมเด้อ นี่ก็
ข้าวเหนียว 10 พัน
นี่มีน้ำปุ้นพร้อมเด้อ แม่น มีข้าวปุ้น มีน้ำกะทิ น้ำหยังจักอย่าง เฮาสิกินหยัง เฮาสิกินหยัง นี่ มานี่ก็มียำทะเลพร้อม มีกุ้ง มีปู ปลาหมึก อิหยังต่างๆ มีครบเลย มีแซลมอนนำ นี่ให้เบิ่งน้ำแจ่วน้ำยำเพิ่น เป็นชามบักใหญ่ๆ นี่ ตอนนี้กะ 7 โมง 8 โมงเนาะ คนกะเริ่มมาเลาะหลายแล้ว มาโซนนี้กะเป็นร้านสาลีอบเนย มีหลายท็อปปิ้งหลายเนาะ ร้านเครป มีของหวานนำเด้อ อันนี้ก็จะเป็นแบบขนมปังเนาะ แล้วก็แบบเป็นเค้กอิหยังต่างๆ นี่เป็นตาแซ่บแฮง ตอนนี้ฝนก็ตกเนาะ ตาก็จะได้ปิดคลิปไปก่อน สำหรับสุดท้ายนี้ผู้ใดที่ว่าได้มาประเทศลาวก็อย่าลืมมาแวะเลาะสีหอมเด้อ ตลาดกลางคืนสีหอม เพราะว่าครบจบที่บ่อนเดียว มื้อนี้ตาก็จะได้ปิดคลิปไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาในคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย